โอเคเนินแรกเนินแรก เนินแรกไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ ไม่อุ้ยรองเท้าเป็นรอยระวังหน่อยระวังหน่อยรองเท้าเป็นรอยหมดแล้วอุ้ยเช็ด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  เดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมาโอ้ส่งมาการช่าง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ทีเดียวเลยโอ้ไทเกอร์ไทเกอร์แรง โอ้หนักหนักเกือบร้อยกิโล
Oh, beres.
โอ้โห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  แรง อย่าว่าแต่มอเตอร์ไซค์ขนาดเดินยังลื่นเลย ขนาดเดินยังลื่นเลย โอ้โหเสียวรองเท้าอ่ะอย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้เสียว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 เดี๋ยวเป็นรอยเดี๋ยวเป็นรอย เดี๋ยวเป็นรอยสดเหรอไลฟ์สดหรือเปล่า
Saya tak ada ni. Kalau
จะไปไหน รถใครอ่ะ เจ อาร์ ครับ เจ อาร์ ครับ เจ อาร์ เฮ้ย เจ อาร์ นี่ร้อยยี่สิบใช่ไหม เออลืมไปแล้ว
Oh, ya tu kata dah pula eh. Ya free, ya free. Jangan goyak woi.
โอ้ยอัดมาเลยอัดมาเลยอัดมาเลยโอ้ยอัดมาเลย
Ah, biar kan kan kan.
อันว่าอันว่าคาไม้นะ เฮ้ย กลอน ไปครับเปลี่ยนไปเลย เต้นไอเบะเต้นไอเบะ
Bebe.
แม่ครับแม่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ อ๋อผู้ใหญ่กวาดมาแล้วกวาดมาแล้ว
Belah deh, sebelah belah itu ya, belah itu ya.
จ้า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 
Hei, hei, lu beda. Adi, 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 adi. Hai, saya banyak lagi.
โอ้ประการครับเสบียงเสบียงเสบียงเยอะยัง เสบียงเยอะยัง
Ya tak apa dah ibu tu ya tak ada.
โอ้รอยรอยนิ่มๆ
Ya bahaya nang.
Oh, yo, baru motor bo.
Baru, oh siau ah.
Baru motor bo.
เสียวไอ้ทำไมความร้อนแรงมันจะน้ำแตกเลยอยู่ข้างล่างเกิน เอ้ยต่อยดู <laughs> โอ้ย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  โอ้ตาไวอยู่เยี่ยว อ๋อ Kanan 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 โอ้มาแล้ว นี่แหละ อมตะอมตะครับโอ้โห โอ้โหสบายสบายครับ นี่คือ เค ที เอ็ม รุ่นย่อส่วนนะครับ <laughs> เค ที เอ็ม รุ่นย่อส่วน โอ้โหแรง เค ที เอ็ม Tiger
แรงเลยเลย
ดี ที บาจาครับ ดี ที บาจาไฟหน้าคู่ มาแล้วมาแล้วตะกายมาแล้วตะกายมาแล้ว โอ้โหรถเท่นะครับ โอ้โหคลาสสิก หมดยัง ลันเลยลันเลยยังเลยยังเลยอย่าผ่อนอย่าผ่อนบิดเลยบิดเลย บิดเลยบิดเลยอย่าผ่อนบิดเลย เลยครับน้องเพิ่งมาใหม่นะครับ ครั้งแรกด้วยครั้งแรกด้วย โอเคถือว่าโอเคโอเคผ่านผ่าน บิดเลย
Ah, tuan, ya, ya, kamu bawah tu.
โอ้ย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 เชื่อจริง